รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ พบกันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะ กับเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามกันได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบนโยบายในโอกาสร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายณที มนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระครูวิมลคุณากรชั้นสอง อาคารศูนย์การเรียนรู้ และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนเจ้าพระยา สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ตามนโยบายของรัฐ ด้านภาคการเกษตร รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร ด้วยการสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตภาพของภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าผลตอบแทนต่อไร่ให้สูงขึ้น ตลอดจนการหาตลาดให้สินค้าเกษตรได้ขายในราคาที่เหมาะสม สนับสนุนให้เปลี่ยนแปลงการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและเศรษฐกิจ และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้มีค่าสูงขึ้น ดังนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงเดินหน้าขับเคลื่อนชัยนาทโมเดล โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมสนับสนุนในพื้นที่ที่มีความพร้อม
ชาวไร่ชาวนาที่เป็นคนส่วนใหญ่ของจังหวัดชัยนาทแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราต้องการอยากเห็นให้เกิดขึ้นที่ชัยนาทเนี่ยจะเป็นชัยนาทโมเดลก็คือการสร้างอาชีพเสริมนะครับนอกจากการทำไร่ทำนาเนี่ยซึ่งพี่น้องคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำไร่ทำนาเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้สักทีหนึ่งตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษมานี้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถรักษาที่นาไว้ได้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้วสามารถมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้งั้นเราก็ต้องหาอาชีพเสริมนะครับอาชีพเสริมนั้นจะเป็นอย่างไรโดยส่วนตัวผมนะครับก็พูดถึงในเรื่องของโคเงินล้านโคล้านครอบครัวเนี่ยที่ได้ทำมานะครับจากกองทุนหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้มีต้นแบบที่ตำบลสะพานหินอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นกอบเป็นกำนะครับสามารถสร้างตัว จี ดี พี ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถสร้างกำไรให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นอย่าง มากๆเลยเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้บอกว่าในส่วนของตัวผมเนี่ยก็ได้มอบให้พี่น้องกระทรวงเกษตรท่านผู้ว่าราชการที่มาร่วมบูรณาการร่วมกันทำเนี่ยก็จะสร้างอาชีพเสริมให้กับพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แม่ระวังข้างหน้ามองไม่เห็นทาง แม่ผมแสบตา
โอ้โหลุง มาเผาใบไม้ กิ่งไม้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะเผาไม่ได้ ก็ใบไม้มันเยอะ เผาแค่นี้จะเป็นไรไป
แค่เผาก็อันตรายมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาตอซัง เผาเศษของวัสดุของการเกษตร ก็จะส่งให้เกิดผลร้ายทั้งทางตรงและทางอ้อม จะทำให้เกิดหมอกควันก๊าซพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ดินเสื่อม น้ำโทรม ก๊าซเรือนกระจก หนำซ้ำนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของลุงด้วย แล้วยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และก็สังคมด้วยครับ
ถ้าจะไม่ให้เผา จะให้ทำยังไง จะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์สิครับคุณลุง แล้วทำได้มากกว่าลุงคิดอีกนะครับ เช่นการไถกลบลงดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ เพาะเห็ด เพาะต้นไม้ครับ
โอ้โห ถ้าเผามีแต่พัง แต่หยุดเผามีแต่ปังนะครับลุงนะ
พวกเราชาวสปก.จะหยุดเผาให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งโลก
เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชัยยงชูชาติ สปก.ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพ พร้อมเปิดเผยว่า วันนี้ที่ประชุมคปก.ได้มีมติที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรคือ หนึ่ง เห็นชอบหลักการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เพื่อยกระดับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไข อาทิ หนึ่ง การจัดที่ดินยังคงเป็นไปเพื่อประกอบเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ สอง สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกันตามที่กฎหมายกำหนด สาม ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด สี่ สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่ง โดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐ เอส เอฟ ไอ เอส ห้า ต้องถือครองสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง เห็นชอบโครงการตรวจสอบและดำเนินการกรณีเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินถึงแก่ความตายในเขตปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน ยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท เพื่อให้สปก.นำไปใช้จ่ายเพื่อเร่งรัดและติดตามให้ทายาทเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่ถึงแก่ความตายมาแจ้งขอรับสิทธิ์การจัดที่ดินแทนที่ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เห็นชอบโครงการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลูกหนี้เงินกู้กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามนโยบายรัฐบาลระยะเวลา สาม ปี ตามระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข การให้กู้ยืมเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง เงินต้นเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกิน สามแสน บาท สอง สถานะเป็นลูกหนี้ปกติ สาม สามารถขอผ่อนผันการชำระเงินต้นรายงวดและงดเว้นดอกเบี้ยเงินกู้ของเงินรายงวดที่ครบกำหนดชำระตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากครบระยะแรกจะมีการประเมินผลเพื่อที่จะนำไปสู่การปรับปรุงและดำเนินการระยะ สอง และ สาม ต่อไป ทางนี้เกษตรกรที่เข้าเงื่อนไข สามารถยื่นลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ที่สปก.จังหวัดทุกจังหวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ซึ่งณเวลานี้วางกรอบว่าสปก.นะครับ เกษตรกรที่ถือ หรือทำกินในเขตรุกดินที่ถือมา ห้าปีขึ้นไปนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสปก.ทันที ซึ่งที่ผมรับปาก ว่าจะแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกร ในปี สองพันหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเราจะทำภายในกรอบเวลาก่อนวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับงั้นกรอบเวลาการทำงานของคณะกรรมการที่ตั้งตั้งขึ้นมาอนุกรรมการฝ่ายกฎหมายนะครับซึ่งจะต้องทำงานให้เสร็จแล้วก่อนวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ
นอกเหนือจากข่าวสารมากมายนะคะที่คุณผู้ชมได้ติดตามไปแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องราวดีๆที่ทำให้เกษตรเป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าช่วงหน้าวิถีเกษตรค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ